Este ritmo, si te gusta mucho, canta.
ครับ คลิปนี้จะมาสอนผ่าท่อ tzr นะครับ พอดีไปได้ท่อมา แต่เจ้าของเก่าเขาตัด ตัดปลายออกครับ ไม่รู้เขาตัดทำไมตัดสั้นๆเลย ผมก็เลยจะมาผ่าครับ ผ่าแล้วก็แปลงใส่เป็นปลายมิเนียมซะเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนแรกครับ เหมือนผ่าท่อทั่วไปเลยครับ ผ่าท่อ tzr ปกติเลยนะครับ ผ่าจุดนี้ครับ ผ่าออกครับ พอตัดออกมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีแผ่น แผ่นเหล็กอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ สองอันครับ ให้เอาหินเจียนะครับ เจียหมดออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาแผ่นเหล็กตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ ออกให้หมดเลยครับ พอเราเอาแผ่นเหล็กออกแล้วนะครับ ออกแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เชื่อมเจียเก็บให้เรียบร้อยครับ ปิดให้เหมือนเดิม เจียแต่งตัวท่อให้บางเลยนะครับ ตอนเชื่อมเนี่ยแนะนำให้เชื่อมแก๊สนะครับ เชื่อมไฟฟ้าเชื่อมยากมากครับ ส่วนตรงปลายตรงนี้นะครับ ใช้เหล็กหนึ่งนิ้วครับ ยาวสิบห้าเซน สำหรับรถที่ ใส่เป็นพักเท้าเดิมนะครับ ส่วนหน้าแป้นท่อ ที่ยึดกับตัวท่อนะครับ แบบง่ายๆเลยครับ ใส่ท่อเดิมครับ แบบนี้ครับ ตัดครับ ตัดหัวตัดท้ายครับ พอตัดเสร็จ มันจะได้แบบนี้ครับ พอดีเลยครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตัด วัดเจาะรูเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่เชื่อมใส่กับตัวท่อตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใส่ ใส่กับรถก่อนนะครับ ถ้าเราเชื่อมเลยนะเชื่อมข้างนอกเนี่ยมันจะบิดครับ บิดเบี้ยวเสียทรงครับ แก้ยากครับ ให้เอาไปใส่เชื่อมบนรถนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ